ทุกคนครับล่าสุดนั้นกรมควบคุมโรคพบผู้ติดเชื้อ HIV ป่วยฝีดาษลิงเสียชีวิตรายแรกในประเทศไทยครับขณะที่สถานการณ์ฝีดาษลิงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเร่งรัดทุกจังหวัดเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงล่าสุดครับนายแพทย์ธเนศอธิบดีกรมควบคุมโรคครับได้กล่าวครับว่าได้รับการรายงานการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรหรือว่าฝีดาษลิงจากสถาบันบำราศนราดูรจึงส่งทีมปฏิบัติการสอบสวนควบคุมโรคกองระบาดวิทยาและสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หกชลบุรีลงพื้นที่สอบสวนโรคร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่พบครับว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นเพศชายอายุสามสิบสี่ปีมีประวัติเป็นไข้ปวดศีรษะคันและมีผื่นตุ่มขึ้นบริเวณตามผิวหนังตามส่วนต่างๆของร่างกายตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาและเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีต่อมาในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนั้นแพทย์สงสัยว่าเป็นโรคฝีดาษวานรจึงส่งตัวมาตรวจสอบยืนยันผล